สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะอันจะมา เนี่ยนะครับ แนะนำ ซื้ออะไรนะ ผมสั่งอะไรชิ้นนี้นะครับ ผมหาในไทยนะฮะ ในร้านค้าในไทยนี่นานมากเลย หาไม่ได้เลยนะครับ ไปถามทุกร้านเลย ก็ไม่มี นะมีแต่รุ่นอื่นมี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย มี อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ เอ็กซ์ เค อะไรมีมีรุ่นอื่นมีนะครับของ Yamaha แต่ ในรุ่น อ่า Yamaha อาร์ เอส หนึ่งร้อย นะครับ อาร์ เอส หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งในไทยก็ผมว่ามีไม่กี่คันนะครับ ในไทย ในตอนนี้นะครับ น่าจะมีไม่ถึงร้อยคันนะครับ ที่เหลือที่ ถ้าที่เหลือขับได้นี่น่าจะไม่ถึงยี่สิบคัน นะ ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่ ซึ่งเป็นรถคันแรกของพ่อนะฮะ อายุรถก็ประมาณสี่สิบกว่าปีสี่สิบเจ็ดปีนะครับ ประมาณนี้ มีเล่มทุกอย่างนะเป็นเล่มส้ม นะเป็นเล่มส้ม เมื่อก่อนนี้เนาะ ก็ตอนนี้กำลังปั้นผมหาอะไรเนี่ย เนี่ย สั่งจาก ประเทศอินโดนีเซีย Yamaha อาร์ เอส หนึ่งร้อย เนี่ยที่มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับ จะเยอะมากเลยนะครับ ประเทศเขานี่วัยรุ่นนี่แต่งแบบเท่ๆเลยนะครับ ผมเข้าไปดูใน Facebook ในอะไรต่างๆนะครับ ในออนไลน์ นะผมก็เลยสั่ง เป็นชุดชามคลัตช์นะเสื้อคลัตช์ตัวนอกนี่แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นรอยสึกหมดแล้วนะ ดูนะ ดูตรงฟันเห็นไหมฮะ มันจะเป็นรอยสึกหมดเลย ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยน เฉพาะชามตัวนี้นะครับ ผมหาซื้อเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็ สามร้อยสี่ร้อยนะครับ มา มาย้ำคลัตช์ใหม่ ย้ำตัวนี้นะครับ ย้ำใหม่ก็ประมาณค่าย้ำก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อย สามร้อยประมาณนี้นะที่ร้านโรงกลึง แต่มันไม่มีนะครับว่าอันนี้ยังดีอยู่เลยนะฮะเฟือง ผมต้องการแค่ตัวนี้ หาซื้อไม่ได้เลย แต่จริงๆอ่ะ เราสามารถเจีย เจียฟันตรงนี้ได้นะครับ ที่มันเป็นร่องคลัตช์เนี่ยที่มันสึกไปเนี่ยฮะ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังนะครับ เวลา อ่าเราติดเครื่องนะ แต่พอผมคิดว่าถ้าเจียไปแล้วมันต้องมี อ่าช่องว่างระหว่าง ฟันคลัตช์นะฮะ ก็เลยตัดสินใจ ซื้อใหม่เลยนะ เดี๋ยวมาแกะดูนะฮะ นี่นะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะฮะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวว่าจะมายังไงเนาะ อืมยังไงดีเนาะ ก็ห่อแพ็คมาดีครับมาจากต่างประเทศ นะประเทศอินโดนีเซีย สั่งไปเมื่อ วันที่สิบ สิบเจ็ดวันนี้ที่เท่าไหร่ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับอาทิตย์กว่าถึง นะ อาทิตย์กว่าๆถึงนะ ก็แพ็คมาให้ดีอยู่นะ ผมเคยสั่งไฟไฟท้ายมาจากที่นู่นแล้วนะไฟท้าย อะไรผมก็สั่งมาเรื่อยๆครับตอนนี้ยังเก็บอะไรยังไม่ครบเลย เห็นก็บอกว่าเป็น งานเก่าเก็บนะฮะ ก็ไม่รู้ยังไงดูนะ เป็น ตรงรุ่นนะ นี่ครับ อาร์ เอส ร้อยนะฮะ นี่เป็นใหม่ งานใหม่เลยนะครับ โอ้ มีรอยเสียหายตรงนี้นะฮะดูว่า ทำยังไงดี ดูนะครับ ที่เราแกะมา นี่ต้องส่งคืนอีกแล้วเนี่ยเสียเวลาเลยนะครับดูครับ นี่เป็นงานใหม่ดีเลยนะ มีเฟือง โอ้ ครับเดี๋ยวเราส่งเคมนี่นะ ที่เราแกะเลยเมื่อกี้นี่นะ นี่เป็นรอยนี่นะครับ ดูนะเห็นไหมครับ ด้านนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราส่งเคมนะฮะ ทำเรื่องขอคืนนะ ไอเสื้อคลัตช์ตัวนี้นะที่ผมสั่งมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ของ Yamaha อาร์ เอส ร้อยนะครับซึ่งมีรอยร้าวรอยบุบนะ ฟันบุบนะตรงนี้ ผมก็ทำเรื่องขอคืนนะครับจากอ่า ไม่ใช่ Lazada นะผม จาก Shopee Shopee นะครับก็ดีถ้าก็ทำเรื่องเสร็จแล้วนะเขาให้นำไปส่งคืนแต่ส่วนเงินนั้น แต่ต้องรอดูว่ากี่วันถึงจะได้คืนนะครับ มูลค่าตัวนี้ก็ หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท นะ รวมค่าส่งด้วยก็ หักแล้วเหลือส่วนลดนะก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท นะครับตัวนี้ ถ้าสั่งทำนะครับผมเคยถามลง ลงกลึงนะฮะให้กลึงเฉพาะชามคลัตช์ตัวนอกนะครับ เนี่ย ประมาณพัน พันบาทจะอยู่ไหมนะ ลงกลึงก็เลยแนะนำบอกให้ผมซื้อเลยครับสั่งซื้อตัวใหม่มา ผมก็ไปหามันก็ไม่มีนะฮะ รุ่นอื่นก็สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยประมาณนี้ไม่เกินห้าร้อยครับชามคลัตช์ตัวนอกตัวนี้ แล้วก็มาย้ำคลัตช์มาย้ำมาย้ำใหม่เอานะฮะเพราะเรามีเฟืองตัวนี้นะตัวเก่า นะมาย้ำก็ เสียค่าย้ำก็ประมาณสองร้อยนะครับ ก็ตกแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปดร้อย แต่ทำใหม่เนี่ย หรือท่านใดนะครับมี มีร้านแนะนำ ให้ผมทำนะฮะ เนี่ยครับ เขาเรียกว่ากลึงขึ้นหล่อขึ้นงานใหม่เลยนะฮะเป็นเสื้อคลัตช์ตัวนี้นะฮะแล้วก็นำมาใส่ กับเฟืองนะครับ เฟืองขับตัวนี้นะครับ มีร้านไหนแนะนำนะครับลงหรือว่าโรงกลึงไหนแนะ ที่ทำนะแนะนำมาครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ทำนะฮะ ราคาไม่เกินเนี้ยเพราะว่า รอการตอบกลับจากทางร้านว่าจะมีสินค้าให้เปลี่ยนหรือว่าจะคืนเงินนะครับ ก็รอดูรอติดตามชมนะว่าผมจะ <laughs> ได้เงินคืนนานหรือเปล่าหรือว่า ทางร้านจะเสนอ ว่าจะให้เปลี่ยนสินค้าหรือเปล่า ก็รอดูนะครับ นี่แหละครับการปั้นรถคันแรกนะฮะของพ่อ นะครับ Yamaha อาร์ เอส ร้อยนะ ผมทำมา โอ้โห ตั้งแต่ปี ที่แล้วนะ สองพันยี่สิบสาม เดือนกุมภานะผมนำรถมาจากที่บ้าน ที่ต่างจังหวัดนะผมถอดล้อถอดอะไรขึ้นมาใส่รถ เก๋งนะครับ แล้วก็มาที่นี่ ตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วนะครับ ไอ้ถามว่ามันทำนานไหมมันก็ไม่นานนะครับ คือนี่แหละครับหลักๆเลยอะไร มันหายากนะเพราะรุ่นรุ่นนี้ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่า อาจจะเหลือไม่ถึงร้อยคันในประเทศไทยนะฮะ Yamaha อาร์ เอส ร้อยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยยี่สิบคันยังมีวิ่งขี่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็พยายามจะทำ เขาเรียกว่าให้เดิมที่สุด นะฮะ ในความคิดผมตอนแรกเนี่ยอยากจะทำแบบเป็นสไตล์วิบากนะใส่ล้อวิบากใส่ยางวิบาก เปลี่ยนโช้คหน้าใหม่ เป็นใส่ดิสนะเพราะ Yamaha อาร์ เอส ร้อยเนี่ยจะเป็นดัมหน้าแล้วก็ดัมหลังนะครับ เพราะผมก็อยากจะทำเป็นดิส แต่ภาคหน้า ภายภาคหน้าก็อาจจะแปลงอยู่นะครับ ก็รอดูติดตามชมนะแต่แต่ตอนนี้ผมอยากจะทำให้เดิมที่สุดนะ เน้น อะไร นะแท้นะถ้าแท้ไม่มีก็ขอเป็นเทียมก็ได้นะตอนนี้ อยากจะให้เสร็จสมบูรณ์เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าก็หลาย ปีกว่าแล้วนะหลายเดือนแล้ว ตอนนี้เหลือ อะไรเครื่องที่ผมทำนะแต่ที่นี้ก็ได้หมดแล้วละอัดก้านขวานเสื้อสูบลูกสูบได้ได้หมดแล้วซีลเครื่องยกชุดนะแผ่นซีลประเก็นต่างๆนะของเครื่องตอนนี้เหลือส่งทำสี โครงสีดุมล้อ นะครับสีถังน้ำมันนะเดี๋ยวถังน้ำมันนี่ผมจะไปเช็ค ไปเช็คว่ามันมีจุดไหนรั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมนะฮะ Yamaha อาร์ เอส หนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวน้าอั๋นจะทำให้ดู นะไม่รู้ว่าจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะติดตามชมเพราะว่าน่าจะไว้ ขี่ทัวริงนะครับเน้นขี่ทัวริงเลยขี่เที่ยวท่องเที่ยวไป นะฮะเป็นรถเก่า เป็นรถอนุรักษ์ของพ่อนะฮะเป็นรถคันแรกของพ่อเลยจริงๆเลยนะฮะ Yamaha อาร์ เอส หนึ่งร้อย เนี่ย สี่สิบกว่าปีอ่ะสี่สิบเจ็ดปีนะครับมีเล่มนะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวผมทำเสร็จปุ๊บผมต้องเอาเล่มไปแจ้ง หยุดการใช้รถนะครับแล้วก็ไปแจ้งเปลี่ยนเขาเรียกว่าจดทะเบียนใหม่นะขอขอทะเบียนใหม่ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับว่าผมจะ ส่งคืนได้เงิน เมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวเราติดตาม กันต่อไปนะฮะในรถคันนี้นะฮะที่ผมทำรถคันแรกของพ่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดีครับผม